โอ้ มีดก็ไม่โพดเนาะ กายังบ่ออก มามา
ไปใส่พี่อ้ายเอาฟืนบ่
หาฟืน หาเก็บไว้หา สู มีลูก ออกลูกอยู่กำ เอาผัว
โอ้ยสิเอามาแต่ไสล่ะ ผัวก็ได้บ่มีไผเอา
มีอยู่ละอยู่น้ำมูนี่
อืมคือสูงแท้พี่อ้าย บ่มีอิหยังบ่
งาขามใหญ่ โอ้ตะกี้เขาเจ้ามาเอาเหล็กอยู่นี่แหละถือคักขนาด
ปานนั้นน่ะ
อืม นี่ก็เป็นตาเอาอยู่ดิ
นึกว่ามันแทงข่อยเด้อ
เออให้มันแทงรถ
เอานี่บ่พี่อ้ายฟืน
เออนี่ละ นี่แหละฟืนงาไม้ล่ะเขาเอิ้นฟืน
โอ้บุญน่ะพี่อ้าย
อืมลากออกมา
อ๋อ
พอได้ไปดัง
มันสิมีมีหยังบ่นี่ในนี่ อ๋อ อ๋อพี่อ้าย พี่อ้าย
ยังอีกโอ้ยแตนตัวนั้นห้ามเอ้ย
เต้นเต้น เต้น โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเนาะ
โอ้
แตนยังไงมาหาตอด ตอดก็ตอดถึงมอง
มาเบิ่งให้ข่อยแม่
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน
โอ้ยเนาะ
คุณนะ
นายเด้
เบิ่งโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ พี่ไอ้
ป๊าด แต่กี้ก็ใหญ่พอแห้งแล้ว บาดนี้ใหญ่เปียงเดียว
โอ้ยเอาเถอะ เจ็บ
โอ้ยเบิ่งสิเป่า
เป่าเป่าจังไหน พี่ไอ้เป่าเถอะไม่ยาวะ
บ่ย บ่ได้เอามานำแล้ว ใส่เบิ่ง
นี่
ป๊าด
ไม่หยัง
กินแตน
กินแต่มันแห้งกว่านั้นบ่เจ้าจนสิหัก เป่าเออพี่ไอ้มันมีไล่มันได้เนี่ยดึงไล่มันออก ดึงไล่มันออก เอาเถอะเอาเถอะดึงไล่มันออกให้น้ำเนี่ย
โอ้ยจากไรไหนตอนไหนเนาะดำไปเหมือนเอารถ
เห็นบ่นี่ เป็นอีหยัง เป็นหยังก็สิหัก
ตดแตน
ฮะ
ตดแตน
ตอดแต่มันมีอยู่ไสเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอาทอเอาทอคอยเจ็บ เป็นหยังพี่อ้าย เอาเจ้าเป็นอีหยัง
นม
ดม เอาเป่า
โอ้ยเนาะ โอ้ยใจสิขาด
โอ้ยเจ็บ เจ้าจะพาข่อยมาหยัง เป็นอีหยัง โอ้ย แม่มันเป่าของอีนั่นนะบ่เป็นจังซี่ ออกบ่ไล่มัน มันมีไล่บ่แม่งอันนี้
พี่อายจะดึงออกให้ โอ้ จักอีหยังต่ออีหยังในดำปีปี
เออโอ้ยมันบ่เป็นไล่มันแต่นี่ขนข่อย
บ่
เออ
จักแล้วมันดำคือกัน
บ่เป็นอันเศร้าดอกนี่ข่อยว่า เจ้าบ่มียาเทื่อบ่
มี
อยู่ไส
ยาหักไหม
ยาหักไหม อยู่ไสละยาหักไหมอะ
อยู่นี่ละ เอาอยู่บ่
เอา เป็นยังไงพี่อ้าย
เออ
ออกมันบ่เศร้าเลยนี่ข่อยเจ็บ
ป๊า ด แดงหุ่นหุ่น
เฮ็ดหยังกันเนี่ย
เป่า
เป่าหยัง
แตนตอด
แตนตอด
ตอดแตน
แตดตอด
แตนตอน
แตนตอด
โอ้ยจักมาหยังเนาะเจ้าก็ได้
เลี้ยวเห็นก้มเฮ็ดหยังอยู่ใส่ตอดใส่
ตอด
ตอดขา
งาขาม
ปาด
เจ้าบ่มีวิชาติ
มีอยู่
ซอยแน่
คาถาเป่าเนี่ย
มี เป่าอยู่นี่บ่ได้แล้วต่อหน้าคน
เออ
ฤาษีเพิ่นสอนมาให้เป่าสองคนนะ
โปลกปก
เออ
เปียงเดียว
มันมีหลักการสิ
ตูดปุด
สิเป่าให้เศร้าเจ็บหรือว่าสิเป่าให้มันแวบ
เป่าให้มันเศร้าเจ็บ
เอามันความใหญ่มันดิ
กายมันคงทีคือเก่า
ความเจ็บให้หายไป
แมน
มา
ความใหญ่ให้ยังคือเก่า
เมื่อรถเจ้า
ปะ ฮะ
เมื่อ
บ่
อืมเดี๋ยวเขาจะไปส่งมันดอก
น้องเมียเจ้า
เออ
ตั้งเอาไปเฮ็ดพิธีอยู่โพน
บ่
เฮ็ดพ่นได้พยาบาล
โพนนี่ละ
เป่าไว้ไว้เด้อ
โอ้ยน้ำปักขา
ว้ายบ่ได้ตัวนั้นมาแม่
โอ้ย
เอา
กูจะไปเป่าท้ายโอ้ยกูลืม
เอา
ไปไปไปเมียเมีย
มันปวดเนี่ย
ปวดกระยามัน โอ้ยเนาะ
โอ้ยตอดเดี๋ยวบ่ตอด ตอดมองสำคัญ ความใหญ่จงคงที่ความเจ็บจงหายไปความใหญ่จงคงทน